นี่นะครับถึงที่เที่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดน้ำแล้ว สวัสดีครับ ผมราฮือ Channel นะครับ วันนี้ มาอยู่ในช่วงของบังพา Vlog ครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับ ไปเที่ยวที่เมืองจันทบุรีนะครับ แต่ว่าเรื่องรายละเอียดการเที่ยวเนี่ยผมยังไม่รู้จริงๆว่าจะต้องไปพักที่ไหนนะครับ หรือว่าไปเจอกับอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปตายกันเอาดาบหน้านะครับ วันนี้มีคนขับรถนะครับ ที่ผมสั่งมาจากแถวบางทราย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหน้าเขาเป็นใครนะครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือพี่ผมชื่อพี่บูมนะครับ ผู้หญิงจะมาจีบก็ไม่ต้องเพราะเขาชอบผู้ชายนะครับ โอเค
โอ้โหตัดบทตรงนี้เลย
ใช่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงแถวอะไรนะครับ ท่าใหม่ใช่ไหมครับ ท่าใหม่ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่ที่พักแล้วก็จะออกไปนั่งชิคๆที่คาเฟ่นะครับ ก็คนขับของเราก็เหมือนเดิมนะครับ มาตามหาผู้ชาย แถวแถว
ป่วยเลย
จันทบุรี
จบแล้วครับชีวิตนี้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนสาวของเขาคุณแกะคุณแกะ
ดูการแต่งตัวก่อน
อันนี้นะครับก็
ไม่มีอะไรเข้ากันเลย
มาในการ
มาในชุดยูคาตะครับ
อะไรนะครับ
ยูคาตะ
ยูกาตะหรือนากาตะครับ
แล้วไม่มีอะไรเข้ากันเลยสักอย่างครับ
ยูคาตะแต่เนี้ยเป็นแบบว่า
ยังไงฮะ
เขาเรียกว่ามาในชิลสบายๆใส่เสื้อกล้ามใส่กางเกงขายาว
ชิลสบายๆแล้วใส่เสื้อกล้าม เสร็จปุ๊บยูคาตะเกงขายาว
แล้วก็มีความ
ขายาวรองเท้าผ้าใบ
รองเท้าผ้าใบเป็นแบบว่าสปอร์ตหน่อย
คือ ไม่เข้าอะไรกันสักอย่างไม่รู้ไปไหนเนี่ยเสื้อข้างบนเหมือนไปเที่ยวทะเลแต่เสื้อคลุมเหมือนไปอาบอบนวด
เออ เออ
แต่
ๆสปอร์ตสปอร์ต
ข้างล่างเหมือนไปเดินห้าง
เหมือนมึงทะเลาะตัวเองกับเพื่อน
ไม่เข้ากันเลย
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ดูพุงดิแต่ดูพุงมันดิ
อันนี้คือออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ได้มาถึง
ก็กินไก่ทอดนะ2 ตัว
เฮ้ยตาแล้วยูกาตะอ่ะ
อุ้ยเอา
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าพาเพลินโฮมสเตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แต่ว่าตอนนี้ พี่ของผมนะครับ ยังมาไม่ถึงอีก2คันนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เดินดูตอนที่ไปจอดรถเห็นมันมีเหมือนแบบเป็นสวนน้ำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะได้มีการเล่นน้ำกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ สวัสดีครับพี่มดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่โดมครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยหนักแน่นอนคืนนี้ไม่ต้องกลัวพี่โดมมา
หนักเลย
เต็มกราฟ
เอาจนเพลีย
เอาจนเพลีย เหมือนจะเป็นแบบว่าอะไร
ไม่ใช่นะไม่ใช่ อย่างนั้นนะ
เหมือนอาจจะเป็นพวกหมาเก๊าพวกอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยนี่เขาสร้างเพิ่มนี่เขาวางเพิ่มป่ะเนี่ย ที่ว่าเขาเข้าใจเขาคงเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่นะครับถึงแล้วนะครับที่พักเรนโบว์นะครับ หลังจาก กินข้าวกันเสร็จนะครับ เอ้ยนั่นแหละ
ดูสิ
พี่บูมผิดฝั่ง ที่เปิดผิด
เออ
มึงเปิดดิเปิดได้ไหมล่ะเอาทำไมกูเปิดไม่ได้
พาเพลินนะครับ ว้าวแอร์เย็นด้วย
มาแม็กนั่งกับกูเหรอ
พี่แม็กนอนนี่ดิ
ก็นอนนี่ไง
แล้วพี่โจไปนอน
และนี่นะครับก็คือห้องที่ผมจะมานอนนะครับ ในโฮมสเตย์พาเพลินนะครับก็ผมว่า โอเคครับผมว่าด้วยเงิน 1,700 นะครับที่จ่ายไปเนี่ย มันคุ้มค่ามากๆนะครับห้องก็โอเค นอนได้ครับไม่มีปัญหาเลยดีด้วยนะครับแล้วก็อาหารเนี่ย เป็นบุฟเฟ่3มื้อนะครับแล้วเป็นอาหารทะเลอย่างเมื่อกี้ ผมไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ที่ตัวเองกินให้ดูนะครับผมกินปูไปหลายหลายจานมากนะครับเดี๋ยวไปดูตอนเย็นนะครับน่าจะเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดพวกกุ้งพวกหมึกอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับตอนนี้พวกเราก็กำลังจะลงแพกันนะครับ เตรียมตัวแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ลงมาอยู่ในแพกันเรียบร้อยนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ
ทำไม
คนหน้านะครับที่ใส่แว่นใสๆนะครับแม็กเชนะครับ
รู้ปากมัน
ตอนนี้นะครับ
แพ้ลำหน้ายกล้อ
แพกำลังจะจมนะครับ
ไปครับ ไอ้พูดไปเรื่อยหมดแล้วจะหมดแล้ว
<laughs> มีการบ่นเล็กน้อย
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วแพไปแล้ว สวัสดีครับพี่แคลน
อยากนั่งเหมือนพี่บูมอ่ะ
ฝั่งนี้นะครับก็เป็นอีกโฮมสเตย์หนึ่งนะครับก็ เตรียมตัวกำลังจะไปเหมือนกับเรานะครับ
ไปไหนครับ
ไปข้างหน้าครับ
ไปข้างหน้า เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
มาแล้วครับแพเติร์ดครับแพเติร์ด
แพ้เทคแพ้เทค
คุณแม็กเช คุณแม็กเช พี่แม็กเชครับ ไม่หันใส่กูด้วย
ไอ้สัตว์เมินเมินเมินเหมือนไม่รู้จักกัน
พี่แคลนลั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 น เฮ้ย พี่ไปเยี่ยวทำไม
สนุกกัน
ถามจริงนะครับคุณณัฐวิทย์ผมมีเรื่องที่อยากถามคุณมานานแล้วนะครับ ทำไมฟันคุณเหลืองเนี่ยครับคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ ใช้ยาสีฟันตาอะไรครับเนี่ย
ตาขี้ครับ
อ๋อโอเคครับผมครับ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหงาเหรอคนนั้นเหงาเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยตอนเด็กพ่อแม่ไม่หยอกอ่ะ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
ไอสัตว์
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยโกงโกง
อยู่นี่อยู่นี่ มันได้กินข้าว
<laughs>
ช็อตเมื่อกี้ได้ถ่ายอะ
ได้อยู่
พี่โดมจะโดดแพ
<laughs>
มันได้กลิ่นวะ
พี่โดมจะโดดแพเอาเงี้ย
ไอ้เหี้ยมันได้กลิ่นได้กลิ่น
ตามเหยื่อมา
ตามเหยื่อ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง ล่องแพนะครับชมเหยี่ยวชมธรรมชาตินะครับ
สัมภาษณ์ไหน
อันนี้ขอสัมภาษณ์คุณไซมงหน่อยครับตอนนี้คุณไ
เอาฟังไหนเอาใส่กล้องหน้าเหรอ
ซมงนี่คืออายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
22ครับ
ทำไมผมของคุณไซมงไปเยอะขนาดนี้ครับ
พอดีว่าที่บ้าน เป็นเชื้อสายแมนจูครับเขาเลยบังคับโกนแต่เด็ก
อ๋อแล้วมันไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
มันไม่ขึ้นครับ
มันได้อยู่แค่นี้นะครับ
มันโดนกาวตาช้างอะ
อ๋อ ผมแนะนำให้พี่ไปเกาหลีเนี่ยครับถ้าโควิดหายแล้ว
ไปทำไมครับ
ไปผูกผมเท่าไหร่พี่
ไม่จำเป็นต้องปลูกครับ
ทำไมครับ
ยังไม่ได้คิดเลย
เฮ้ยเกี่ยวมาเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวที่
ขอตำนานเหยี่ยวหน่อยดิ
เหี่ยวทำไม
ทำไมถึงกลายมาเป็นเหยี่ยว
แต่ก่อนเนี่ย
อ่ะ
ก่อนที่จะเป็นเหยี่ยวเนี่ยมันก็เป็นนกเหมือนตัวอื่นนั่นแหละ
ไม่ใช่แต่ก่อนที่มันจะเป็นเหยี่ยวเนี่ยมันต้องเริ่มจากการกินน้ำเยอะมาก่อนเสร็จแล้วปวดท้อง
เอาทำไม ใช่ปวดท้อง
อยากเข้าห้องน้ำ
อยากเข้าน้ำเป็น
ก็เลย
คนตายด้วย
เป็นคนตายก็จะกลายเป็นเหยี่ยว
เหยี่ยวว่าเหยี่ยว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เขาเขย่าถ้วยเหรอ
ว่าเหยี่ยวฮะ อะไร
เขาเขย่าถ้วยอ่ะ
เขย่าทำไม
เออเขย่าถ้วยมันเลยกลายเป็นเอี่ยวอ่ะ
ยังไงวะ
เขาไม่เคยเล่นไฮโลอ่ะ
อันนั้นเอี่ยว
เอียวโอ้โหท่าน เอาเต็มเลยนะ
ไอ้เหี้ยมุกเดียวกูจางเลย
ไอ้เหี้ยรอซะเหยี่ยวผมเบาเลย
ข้างหน้าขอมุกนึง
ขอเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหยี่ยวหน่อยครับพี่นอน
เหี่ยวไงคนแก่ผิวหนังมันจะเหี่ยวๆอ่ะ
อ๋อ จบแล้วเหรอพี่
ไอ้แม็ก
แม่งเรื่องสั้นจิตอะ
ไอ้แม็ก
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you.
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่เล่นน้ำแล้วนะครับแต่ผมยังคิดไม่ได้ว่าจะเอาโทรศัพท์ไว้ที่ไหนนะครับ เป็นไงมั่งครับคุณแกะเนี่ย นี่นะครับถึงที่เที่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกระโดดน้ำแล้ว
นี่ไงนี่ไง
แว่นมึงอ่ะค่ะแล้วขณะนี้ดิฉันก็อยู่กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดจันทบุรีตรงนี้
คือตอนนี้นะครับคือบ้านของผมเนี่ยถูกน้ำซัดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ตอนนี้แสบตาด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ดิฉันก็น่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ คุณกิติคะตัดภาพไปที่ปู
คือตอนเนี้ย สายอันเนี้ยรัดมากแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
ตัดภาพไปที่เพื่อนบ้านหน่อยค่ะ คุณกิติคะ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
เพื่อนบ้านคนนี้
เพื่อนบ้านครับ คุณไซมงครับ ตอนนี้ เส้นผมของคุณได้โดนน้ำซัดจนแทบไม่เหลือชิ้นดีแล้ว
โอ้โห โอ้ยไม่เหลืออะไรจริง
ตอนนี้เส้นผมของคุณไซมงเหมือนกับกระบี่เดียวดายแล้วนะครับผม โดนน้ำระวังตัวพี่โอมนะ
1,100 1,200
I just want to stay back and moonlight around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie.
ไป
You fell into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with you.
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ แต่ละคนนะครับก็ สนุกครับสนุก และตอนนี้นะครับผมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ไปเล่นน้ำตอนที่เราล่องแพไปดูเหยี่ยวกันนะครับ ทีนี้ จริงๆเนี่ยผมไปเล่นน้ำที่สวนน้ำเมื่อเช้าที่ผมถ่ายอินเสิร์ตให้ดูด้วยแต่ว่า พอดีกล้องมือถือผมเนี่ยมันแบตหมดนะครับ แล้วก็ ผมลืมเอา GoPro มานะครับ มันก็เลย ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวที่จะไปกินบุฟเฟ่ทะเลกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ มาอยู่กันที่กินบุฟเฟ่นะครับ เป็นบุฟเฟ่ทะเลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า จะมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับ นี่เป็น กุ้งลายเสือนะครับ เมนูสุดท้ายที่ผมจะกินให้ดูแล้ว ผมจะไปกินจริงจังแล้ว
คนไหนคนทอง ไม่รู้ว่าผมไม่เห็นหน้าเมื่อกี้ไง
กรุบมากครับ
ถ้าเจอพระนอนเราก็ต้องบุกพระ
นี่ไม่เกรงใจเจ้าวาดมั้งอ่ะ
เกรงใจทำไมอ่ะ
เป็นไงครับบุฟเฟ่ต์มื้อนี้
ก็ถ้า ที่ไหนนะพาเพลินโฮมสเตย์ใช่ไหม
พาเพลินโฮมสเตย์นี่คือ
ก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มนะ
ราคา 1,700 คุ้มไหมครับ
1,700 เออ
สปอนเซอร์ไหมเขาเป็นสปอนเซอร์ไหม
ไม่
ไม่เป็นเขา
ได้เป็นไม่ได้เป็นเรา
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรแต่อยากสัมภาษณ์
เขาเป็น อะไร
เขาเป็นเจ้าของร้านเฉย
ไม่เมื่อไปเขาจะเข้าห้องนอนแล้ว
ๆดูอันนี้คือ ยักษ์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการกินอาหารนะครับ หรือว่าการเที่ยวของผมนะครับในทริปนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นบังพา Vlog EP ที่ผมจะไม่มีวันลืมนะครับ แล้วก็จะต้องกลับมาอีกครั้งแน่ๆนะครับ อาจจะมี เพื่อนนะครับ เต็มรูปแบบเลยรอบนี้มากันแบบว่าทั้งแก๊งเลยอะไรเงี้ยนะครับ ชาวลาฮือนะครับ เดี๋ยวจะพาชวนมาที่นี่ครับ เพราะว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ราคา 1,700 ได้ห้องพักแบบนี้ได้ ล่องแพเล่นน้ำสวนน้ำแล้วก็ บุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่3มื้อเป็นทะเลมื้อหนึ่งนะครับ แล้วที่เหลือก็ไม่ใช่อาหารแบบว่าไม่อร่อยครับ เป็นอาหารแบบดีเลยนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองมากันดูนะครับสำหรับ พาเพลินโฮมสเตย์นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow's lonely.
I just want to say that.
Someone.